อ้าวสวัสดีครับ ผมพอล ณัฐศิษฏ์นะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการ InsightDaily นะครับ ช่วยทำให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นในการทำธุรกิจทุกๆวันนะครับ วันนี้ก็จะเป็น episode ที่สองนะครับสำหรับเรื่องนะครับ ไขความลับผู้บริโภคนะครับ Gen Z กับ Gen Y นะ ต้องการอะไรกันแน่นะครับ แล้วก็ episode นี้เนี่ยก็เป็น episode ที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ ที่เราคุยกันถึงเรื่องพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็มีการศึกษากันนะครับ กับตัวอย่างประมาณ แปดร้อย กว่าคนโดย Wunderman Thompson นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเขาแนะนำนะครับจาก Research นะครับ จากงานวิจัยตัวนี้เนี่ยเขาแนะนำว่าการที่เราเป็นเจ้าของบริษัทนะครับ เจ้าของแบรนด์หรือสินค้าเนี่ยเราจำเป็นจะต้องทำอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปฟังกันเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าข่าวนี้อีกครั้งนะครับ ขอขอบคุณแบรนด์บุฟเฟ่นะครับ ที่เอาข่าวนี้เนี่ยมาแชร์ให้ฟังนะมาแชร์ให้นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยหยิบมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ ก็ เนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของการที่จะบอกว่าผู้บริโภคนะครับ หลังจากที่มีได้มีผลกระทบไปแล้วบอกไปแล้วว่าเขาเนี่ยตอนนี้กำลัง concern เรื่องอะไรนะครับ พฤติกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ในระยะสั้นนะครับ ระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่ง ปี ก็คือตั้งแต่วันเนี้ยนะครับ ไปจนถึง หนึ่ง ปีข้างหน้าเนี่ย ก็บอกว่าพฤติกรรมผู้บริโภคจะเปลี่ยนไป เขาจะไม่ชอบอะไรที่เป็นความเสี่ยงนะครับ ต้องการเลือกที่จะซื้อถือเงินสดนะครับ หรือฝากธนาคารมากกว่าที่จะเอาไปใช้จ่ายในเรื่องอื่นๆนะครับ ที่อาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นธุรกิจของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทำธุรกิจนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการทำให้ชีวิตลูกค้าดีขึ้น ผลตอบแทนดีขึ้นนะครับ หรือว่าได้ผลลัพธ์มากขึ้นเนี่ย ก็ควรจะต้องมีการการันตีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่าทำอย่างไรเขาจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเขาจะได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณเนี่ยโปรโมทเอาไว้มากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่สองนะพฤติกรรมก็คือว่าจากเดิมนะคนที่ทำแค่งานเดียวนะปัจจุบันเนี่ยก็กลายเป็นว่าคนเนี่ยเขาจะหารายได้เสริมช่องทางที่สองช่องทางที่สามเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะก็เหมือนพวกตอนวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ นะครับหรือว่าช่วงที่เป็น Hamburger Crisis นะครับก็ช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นเหมือนกันนะครับคนเนี่ยออกมาหารายได้แหล่งที่สองแหล่งที่สามเพิ่มมากยิ่งขึ้นทุกๆ economic recession นะครับทุกๆสิบปีที่ผ่านมานะครับก็ตั้งแต่ช่วงปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ นะแล้วก็ช่วงนี้ประมาณปี หกสอง หกสาม แล้วนะครับก็ต้องถือว่าเลย economic cycle มาประมาณ สองถึงสาม ปี นะเพราะฉะนั้น เวลา economic cycle ไม่ดีเนี่ยก็จะเกิดขึ้นทุกๆสิบปีอยู่แล้วเป็นปกตินะครับเพราะนั้นก็ถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจแล้วนะครับแล้วก็มีการบอกว่าสามารถหาเป็นระบบตัวแทนนะครับหรือว่าขายแฟรนไชส์คนเหล่านี้เนี่ยก็จะชอบที่จะเป็นช่องทางรายได้เสริมนะครับที่จะทำในวันปกตินะครับหรือทำเสาร์อาทิตย์ก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานออนไลน์นะครับแล้วก็พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างที่สามเนี่ยก็คือก็จะมีการเพิ่มทักษะใหม่ทบทวนทักษะเดิมนะครับต่อยอดแล้วก็ต้องการที่จะมีความก้าวหน้าในอาชีพการงานสำหรับใครที่ไม่ได้อยากจะหารายได้เสริมแต่อยากจะเลื่อนตำแหน่งนะแต่ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเลื่อนตำแหน่งเป็นเรื่องยากนะครับยกเว้นว่าคุณเนี่ยจะเขาเรียกว่ารายได้ไม่สูงมากแต่สามารถทำหน้าที่ของคนที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าได้ดีก็มีโอกาสที่จะต่อยอดได้เพราะฉะนั้นพัฒนาตัวเองนะครับเรียนรู้ทักษะใหม่ๆเพิ่มเติมแล้วก็อย่ามัวแต่คิดว่าเป็นหน้าที่ของผู้ประกอบการเท่านั้นที่จะส่งเราไปเรียนนะครับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองได้เลยส่วนผู้ประกอบการคนไหนที่ยังไม่เคยลงเรียนสัมมนาอ่านหนังสือลงคอร์สออนไลน์นะครับจังหวะนี้เป็นจังหวะที่จำเป็นจะต้องลับขวานแล้วนะครับ ข้อที่สามนะครับก็คือคนให้ความสำคัญกับสุขภาพกายและที่สำคัญมากขึ้นนะครับก็คือ mental health ก็คือจิตใจมากยิ่งขึ้นต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเครียดเศรษฐกิจไม่ดีคนตกงานรัฐบาลไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวไม่มีทำให้เศรษฐกิจมันแย่ลงไปนะครับรวมถึงเรื่องของการที่เราจะต้องใช้เงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นในการดูแลตัวเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นความเครียดนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าหรือบริการอะไรที่ทำให้จิตใจคนดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นก็จะได้รับการตอบรับอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมยอมรับตรงๆว่าตัวผมเองก็เบื่อเหมือนกันไม่มีอะไรทำก็เครียดจัดสัมมนาไม่ได้ไม่ได้ออกไปเจอผู้คนผมก็ต้องดู YouTube เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไปดูรายการที่เป็นรายการบันเทิงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครก็แล้วแต่นะครับมองหาที่อยากจะสปอนเซอร์รายการอะไรก็สามารถมองรายการที่ให้ความบันเทิงนะมีสาระแล้วก็มีความบันเทิงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาพฤติกรรมก็ที่จะเปลี่ยนแปลงไปอีกเนี่ยก็คือผู้บริโภคจะเดินเข้าร้านค้าน้อยลงเราลองดูสิครับตอนนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เรานะที่อายุสักประมาณหกสิบนะครับ หกสิบเจ็ดสิบ ตอนนี้เนี่ยใช้ ไลน์ แอปสั่งอาหารคล่องเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าสามารถสั่งของจากแมคโครเทสโก้อะไรเหล่านี้เนี่ยสั่งแบบง่ายๆเลยเพื่อนผมเองเนี่ยสั่งของจากเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็เดินจากหน้าหมู่บ้านเข้ามาส่งในหมู่บ้านนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องการสั่งซื้อของออนไลน์เป็นเรื่องปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่มีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองนะก็คือเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซสามารถสั่งสินค้าได้ผมบอกได้เลยว่าเหนื่อยแม้กระทั่งธุรกิจของผมเนี่ยนะครับก็ยังมีระบบ payment นะครับทั้งออนไลน์ออฟไลน์เครื่องรูดบัตรนะครับมีเว็บไซต์ทำ automation เอาไว้ทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าธุรกิจขนาดที่ไม่ใหญ่นะครับยังสามารถมีได้คุณเองก็ควรจะต้องมีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
โทษโทษโทษ
สำหรับอันถัดมานะครับก็คือเรื่องของกลยุทธ์การรับมือนะทีนี้กลยุทธ์ของการรับมือและการสร้าง engagement เนี่ยก็คือว่า สินค้าเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมาทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าว่า ในแบรนด์ของเราเนี่ยมีมุมใหม่นะครับมีคุณค่าใหม่ที่จะเสนอให้กับลูกค้าได้ไหมคือวันนี้เนี่ยการขายสินค้าอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์เรื่อง physical นะครับไม่ได้ตอบโจทย์เรื่อง feature function อย่างเดียวแล้วแต่ว่าต้องเป็น benefit ที่เข้าถึงผู้บริโภคได้มากยิ่งขึ้นด้วยอย่างล่าสุดเนี่ยเป็นเคสที่น่าตลกมากเลยนะครับก็ตัว Samsung Galaxy โฟร์ นะครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะซื้อมากราคาก็สูงอยู่แต่ว่าต้องการที่จะได้รับอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้าง innovation นะครับเป็นคนที่เป็นประเภท early adopter ปรากฏว่าตัวการันตีของตัวสินค้าเนี่ยเขาบอกว่าจอเนี่ยจะต้องแตกจากการเกิดอุบัติเหตุถ้าใช้งานแบบปกติ Galaxy โฟร์ คือมันต้องพับไปพับมาใช่ไหมไม่รับประกันนะภายในระยะเวลาหนึ่งปีถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็คือต้องบอกว่าแบรนด์เปิดตัว innovation ปังไหมปังนะครับแต่การการการเขาเรียกการการันตีนี่ทำให้ปังพินาศนะครับแล้วก็มีหลายคนเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบ มันไม่คุ้มเลยที่จะที่จะซื้อนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือการสร้างคุณค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะการรับประกันการการันตีก็เป็นเรื่องของจิตใจด้วยเช่นเดียวกันนะวันนี้เราต้องการสร้างความมั่นคงให้ลูกค้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมานะครับก็คือเรื่องของการเรื่องของ loyalty program นะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหาลูกค้าใหม่เนี่ยยากการรักษาลูกค้าเก่าจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับใครก็แล้วแต่นะที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจเนี่ยหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าการรักษาลูกค้าเก่าเนี่ยสำคัญยังไงทำไมต้องมี loyalty program ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจแต่ว่าไม่ได้เข้าถึงจริงๆนะครับถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเนี่ยคุณมีลูกค้าระดับหมื่นคนแล้วนะคุณจะเข้าใจว่าการรักษาลูกค้าเก่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องทำเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็ผมก็มีลูกค้า consult ของผมเนี่ยที่มีลูกค้าประจำนะครับซื้อกันซื้อขายกันมาห้าปีสิบปี จำนวนไม่มากนะครับแต่สามารถสร้างผลตอบแทนได้เป็นร้อยๆล้านบาทนะครับแล้วก็ดูแลกันเป็นอย่างดีอันนี้ก็ต้องต้องบอกได้เลยว่าถ้าพวกเรายังไม่มีแนวคิดแบบนี้ต้องทบทวนใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมระยะสั้นสำหรับพฤติกรรมระยะยาวนะครับในระดับหนึ่งปีถึงสามปีนะตั้งแต่หนึ่งปีเป็นต้นไปเนี่ยก็คือผู้บริโภคเนี่ยก็ต้องการรักษาความมั่นคงนะทางการเงินและการงานของตัวเองเอาไว้นะครับก็จะคล้ายๆกับเจ้าเมื่อกี้ศูนย์ถึงหนึ่งปีนะครับเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพอะไรพวกนี้ก็ก็ยังสำคัญอยู่นะครับทีนี้เนี่ยในเทรนด์ระยะยาวเนี่ยก็คือว่าคนเนี่ยจะหันหน้าเข้าหาครอบครัวเพิ่มมากยิ่งขึ้นคนจะหันหน้าเข้าหา อ่าเป็น home lifestyle มากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าการออกไปข้างนอกเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องของความเสี่ยงตอนนี้เนี่ยคือเรามี ตอนนี้เรามีเขาเรียกไวรัสโควิดใช่ไหมครับอ่าแล้วก็สามารถ contain ได้ควบคุมได้ถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงนะจากดีเจที่เกิดขึ้นมาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาติดมาจากไหนใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรานะครับเราสามารถที่จะ ดูแลสุขภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นอยู่บ้านได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ ความเสี่ยงในการที่จะออกไปติดเชื้อเนี่ยมันลดน้อยลงและบ้านเราเนี่ยก็ยังไม่มีวี่แววนะครับที่จะมีการ outbreak รอบที่สองนะอันนี้ก็ต้องระวังมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นใน หนึ่งถึงสาม ปีเนี่ยทุกคนทุกคุณหมอเนี่ยเขาก็บอกมาแล้วนะครับว่ายังไงเนี่ยก็มี outbreak รอบสองแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นในระยะยาวการใช้จ่ายใช้เงินการใช้ชีวิตกับคนในครอบครัวกับที่บ้านเนี่ยก็จะมียาวนานเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ทีนี้กลยุทธ์ในการรับมือนะครับแล้วก็สร้าง engagement เนี่ยก็เราลองดูซิว่าแบรนด์ของเราเนี่ยสามารถนำเสนอคุณค่าทางอารมณ์ใหม่ๆให้กับผู้บริโภคได้หรือไม่จากสมัยก่อนสินค้าที่เป็นพรีเมียมแบรนด์นะครับอาจจะมีการขายเพื่อให้คนซื้อเสร็จแล้วเนี่ยได้รับการเป็นที่ยอมรับของสังคมหรือเป็นที่รักของสังคมนะครับเปลี่ยนเป็นความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยคุ้มค่าได้ผลตอบแทนที่เหนือกว่าตลาดเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะผมบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในการสร้าง branding เนี่ยมันมีหลายมุมมองนะครับในการขายสินค้า มุมมองในการที่จะ positioning คุณค่าในใจของคุณค่าในใจนะครับให้กับผู้บริโภคไม่ได้มีแต่เรื่องของความราคาถูกนะครับหรือการซื้อเพื่อที่จะได้รับการยอมรับแต่เพียงอย่างเดียวด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ ในระยะยาวนะครับเราลองดูซิว่าเราสามารถนำเสนอคุณค่าทางอารมณ์ใหม่ได้ไหมนะครับทางแบรนด์เนี่ยมีบทบาทสามารถนำเสนอบทบาทในเชิงบวก นะครับสอดแทรกความตลกเพื่อทำให้ผู้บริโภคเนี่ย สามารถเขาเรียกว่ามีมีแฟนตาซีนะหลีกหนีจากความจากเรื่องราวความเครียดรอบๆตัวนะเราสามารถนำเสนอได้ไหมอย่างที่เราจะได้เห็นนะอย่างโฆษณาหลายๆตัวเนี่ยก็เป็นโฆษณาที่พูดถึงเรื่องของความสนุกความสนุกสนานนะแล้วทำให้คนจำได้นะก็ต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยชอบเรื่องความสนุกสนานจริงๆนะครับถ้าใครมีโอกาสได้เรียน WealthDynamics หลักสูตร WealthDynamics กับผมเนี่ยสมัยก่อนคุณก็จะรู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยเป็น type ประเภทนะครับชอบความสนุกสนานเฮฮานะพกมากลากไปชอบใช้ connection นะอันนี้ก็เป็นพื้นฐานของประเทศของเราซึ่งแตกต่างจากญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นพื้นฐานของคนที่ทำทำทุกอย่างตามระเบียบตามระบบนะครับก็ พื้นฐานของคนในประเทศแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นพฤติพฤติกรรมของผู้บริโภคก็จะแตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยสำหรับการปิดท้ายนะครับของตัวรายงานตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า สมัยก่อนคนเดินทางไปช่องทางออฟไลน์นะครับก็คือไปซื้อแบบตัวเป็นๆนะครับในใช้เวลาในการทำ Windows Shopping ไปเดินดูก่อนไปลองดูก่อนแล้วค่อยมาซื้อออนไลน์แต่ปัจจุบันเนี่ยมันกลับหัวกลับหางกันแล้วนะครับในรายงานนี้เนี่ยเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยคนนะครับถ้าจะไปซื้อคือวิ่งไปซื้อเลยคือถ้าไปจะไปห้าง Central Eastville Emporium M Quartier เขาจะรู้เลยว่าเขาจะไปแบรนด์ไหนจะไป Coach นะครับจะไป Paul Smith จะไปแบรนด์อะไรก็แล้วแต่เขาจะไปแล้วก็กลับเลยนะครับเพราะว่าอยากจะใช้เวลาในที่สาธารณะเนี่ยน้อยลงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยพวกแบรนด์ เนมต่างๆเนี่ยนะครับก็มีการบริการนะมีการเขาเรียกว่าสามารถซื้อสินค้าสั่งของเอาไว้แล้วก็บางทีเนี่ยก็ส่งให้ถึงบ้านได้เลยนะครับถ้าเกิดใครเคยมีโอกาสได้ช้อปปิ้งตัวพวกที่เป็นสินค้าแบรนด์เนมก็เขาบริการกันเป็นอย่างดีนะครับใครอยู่ในคลับของบัตรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเขาพยายามจะสร้างแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองแล้วก็เลิกใช้การยิงโฆษณาบน Facebook ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นการตลาดไม่ได้มีแค่ Facebook การตลาดไม่ได้มีการการแค่ยิง ad นะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยถอยตัวเองออกมานะครับแล้วก็มีแพลตฟอร์ม e-commerce เป็นของตัวเองสักทีนะตอนนี้เนี่ยผมทำงานอยู่ในโลกของ e-commerce อินเทอร์เน็ตเนี่ยทำมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับยังมีคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่าการที่เรามีแพลตฟอร์มออนไลน์ทำ payment ออนไลน์ได้ตัดเงินออนไลน์ได้แล้วก็สามารถส่งสินค้าได้มันสำคัญแค่ไหนนะเพราะฉะนั้น ตอนนี้เราต้องมีพื้นที่เป็นของตัวเราเองมีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองเราจะสามารถเก็บ Data ของลูกค้าได้และเราจะเข้าใจผู้บริโภคได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเริ่มซะตั้งแต่วันนี้นะครับผมเริ่มแล้วทุกท่านเริ่มหรือยังนะผมพอณสิทธิ์นะครับจากรายการ Insight Daily นะในช่องพอณสิทธิ์ก็วันนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลาตั้งแต่ สิบโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับก็เจอกันได้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ตอนแรกทำมา สี่ ปีแล้ว แต่ว่ายอดเติบโตได้ไม่เท่าที่คาดคิด
มันเคยพุ่งอยู่อย่างเงี้ย มันเริ่มจะดีหรือไม่ดี เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วหรือเปล่า
ตอนที่มันทำร้านแรกเนี่ยรายได้มันดีกำไรมันสูงพอเราขยายเป็นสามล้านปุ๊บรายได้มันเท่าเดิมแต่ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น
ถ้าเราจะ scale up ธุรกิจเราจะต้องเข้าใจเรื่องอะไรบ้าง
ก่อนแล้วเนี่ยเหมือนนักมวยโดนต้อนอยู่ในมุม คิดอยู่อย่างเดียวว่าทำยังไงก็ได้ที่จะหมุนตัวเองออกมาให้พ้นจากมุมนั้น ธุรกิจเรามีแนวโน้มที่จะสามารถเจ๊งได้เลย เราต้องปรับอะไรบางอย่าง
รู้จักพี่พอมาก่อนเดือนสองเดือนแล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่เราได้คุยกับเขาอะเราจะได้อะไรดีๆเสมอถ้าเราสนใจเรื่องธุรกิจเราไม่น่าจะมีใครที่จะรู้เรื่องดีมากกว่าพี่พอ
พอเราหลังจากเราเข้าแล้วอะค่ะเรารู้สึกว่าเป้าหมายของเราชัดเจนขึ้นภาพธุรกิจในหัวเราชัดเจนขึ้นพลังมันกลับมา
เหมือนแผนที่กางออกมาแล้วเรารู้เลยว่าต้องไปจุดไหนก่อน
ธุรกิจแผนธุรกิจมันจะดูง่ายขึ้น
เขียนแผนธุรกิจเป็นรูปเป็นร่างแบบที่ชีวิตนี้ผมไม่สามารถจะเขียนได้เองหรือแม้กระทั่งว่าถ้าจ้างที่ปรึกษาผมว่าแผนเนี่ยก็ยังดีได้ไม่เท่า
ได้วิธีการเขียน strategy อย่างชัดเจน
สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณจะได้คือกลยุทธ์ที่สามารถเอาไปใช้ได้จริง
เรารู้ว่าเราต้องกลับไปโฟกัสอะไรเราเห็นแสงปลายทางแต่ถ้าเกิดไม่รู้วิธีการไปไม่มีประโยชน์
สิ่งที่ได้จากบูตแคมป์มันเกิดผลได้จริง
มันไม่ได้ขายฝันนะมันคือวิธีการลงมือทำคุณได้มันจริงๆ
เอ็ม เอ็ม ที Bootcamp มันมากเกินกว่าที่คิดไว้อะค่ะนินชอบมากๆเลยในส่วนที่ได้คำแนะนำเรื่องของการวัดผลที่พอสอนให้เราอะมีการแบบวัดผลกับสิ่งที่เคยทำมา
ตั้งเป้าไว้ภายในปีนี้จะทำยอดให้ได้หกสิบล้าน
คาดหวังว่ายี่สิบห้าล้านเป็นห้าสิบล้าน
มีรุ่นน้องที่เรียนแคมป์นี้แหละแล้วเขาบอกว่าดีแล้วเราก็เห็นผลลัพธ์ว่าเขาเรียนแล้วธุรกิจเขาขยายไปมากเลยก็มาเรียนครับ
ผมไปฟัง speaker เยอะแยะมากมายเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นคอร์สที่คนไทยจัดได้เทียบเท่ากับต่างประเทศที่มันจะต้องไปลงทะเบียนกันเป็นแสนแสนผมบอกได้เลยว่ามาเรียนคอร์สนี้เนี่ยคุณประสบความสำเร็จเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
มันสนุกมันมันแล้วมันไม่คาดคิดผมแนะนำครับว่าต้องมาครับ
เจอกันรอบหน้านะครับเดือนพฤษภาคม